ฝึกอ่านสระอา โดยมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กอายอกาย กอายอกาย จออายอจาย จออายอจาย ดออายอดาย ดออายอดาย ตออายอตาย ตออายอตาย บออายอบาย บออายอบาย ปออายอปาย ปออายอปาย ออายออาย ออายออาย ขออายอขาย ขออายอขาย ฉออายอฉาย ฉออายอฉาย ถออายอถาย ถออายอถาย ผออายอผาย ผออายอผาย ฝออายอฝาย ฝออายอฝาย สออายอสาย สออายอสาย หออายอหาย หออายอหาย คออายอคาย คออายอคาย งออายองาย งออายองาย ชออายอชาย ชออายอชาย ซออายอซาย ซออายอซาย ทออายอทาย ทออายอทาย นออายอนาย นออายอนาย พออายอพาย พออายอพาย ฟออายอฟาย ฟออายอฟาย มออายอมาย มออายอมาย ยออายอยาย ยออายอยาย รออายอราย รออายอราย ลออายอลาย ลออายอลาย วออายอวาย วออายอวาย ฮออายอหาย ฮออายอหาย ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กาย กาย จาย จาย ได้ ได้ ตาย ตาย บาย บาย ปาย ปาย อาย อาย ขาย ขาย ฉาย ฉาย ถาย ถาย ผาย ผาย ฝาย ฝาย สาย สาย หาย หาย คาย คาย งาย งาย ชาย ชาย ทราย ทราย ทาย ทาย นาย นาย พาย พาย ฟาย ฟาย ไม้ ไม้ ยาย ยาย ราย ราย ลาย ลาย วาย วาย ไฮ ไฮ